สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามสูตรคำนวณเลขเกงของคุณพ่อตั้งเนาะค่ะ คุณพ่อตั้งเพิ่นกะเป็นคนอำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษค่ะมื้อนี้ทางทีมงาน สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังบ้านของคุณพ่อตั้งเนาะค่ะเพื่อติดตามตัวเลขสูตรคำนวณนำเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นกับบ่แพงตัวเลขค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ก่อนที่สิไปรับชมรับฟังสูตรคำนวณตัวเลข กับคุณพ่อต่างสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวนิ้งพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะ และตอนนี้เนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ได้นั่งถ่าเพื่อที่สิ เว้าสูตรคำนวณ เลขเกงของเพิ่นให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังแล้วค่ะ บอกเลยค่ะ ว่าคุณพ่อนี่ เข้าเกือบสุงวดถ้าเพิ่นได้เกงเนาะค่ะ เลขของเพิ่นนี่แม่นเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อตั้งสวัสดีคร
ครับสวัสดี
สวัสัดีครับคุณพ่อตั้งครับสวัสดี
บครับผม พ่อตั้งเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมเนาะ
คุณพ่อตั้งค่ะ
บุกลานกระจกครับ ตายกระจกอลูมิเนียมครับอำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษครับ คุณพ่อตั้งของเฮานี่เพิ่น มีแนวทางดีๆมาฝาก FC ครับงวดวันที่16ตุลาคมพศ2566ครับ อันพ่อตั้งอันเป็นเฮ็ดเลขสูตรคำนวณบ่ครับ
สูตรคำนวณครับ
สูตรคำนวณครับผม
บอกเกิน5เลขแค่นั้นนะแต่จะเป็น2ตัว3ตัวเกณฑ์ไม่ได้
ครับ ครับ อันนี้เป็นสูตรหยังครับนี่มีสูตรมีชื่อสูตรบ่ครับ
บ่มีชื่อสูตรก็ ลงเอาเองอ่ะ
ลงเอาเองเลย
ลงเอาเองเลย แต่ก็เรียนมาเหมือนกัน
เรียนมา
ครับ
เข้ามา
มีคนอยากได้สูตรหลายอยู่แต่ก็บ่ค่อยให้นี่นะ บางทีมันก็บ่เข้ามันก็จะนี่นะถ้าบางทีมันเข้า3งวดถึง4งวดเข้าติดๆกันเลย
ครับผม คุณพ่ออยู่จังหวัดอะไรครับ
เดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่ศรีสะเกษเต็มร้อยแล้ว
ย้ายมาอยู่ศรีสะเกษแต่ก่อนอยู
แต่ก่อนอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
่เชียงใหม่เนาะครับผมนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
FC ทั้งเชียงใหม่ครับท่านผู้ชม พ่อตั้งครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ก่อนอยู่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่สุดเขต
อืมแม่อาย
ติดพม่า
ครับผม ติดพม่าเลยอำเภอแม่อาย
ครับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
ครับผม อันเข้ามาแล้วจักงวดครับคุณพ่อ
นี่กำลังเริ่มทำบ่ทำมานานแล้ว
ไม่ได้ทำมานานแล้ว
ไม่ได้ทำมานานนะ
ครับ
ตั้งแต่กลับจากบ้าน ประธานเอ็มก็เลยลองว่ามาทำเอา
ครับ ครับผม
ครับ
นี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ก่อนนี่พ่อตั้งนี่เพิ่นมีเวลาได้คำนวณเลขเข้ามาหลายงวดครับ บ่าวแอมมาทงหูยินข่าวครับก็ต้องตามหาครับตามหาพ่อตั้งของเฮาครับ คำนวณไว้แล้วเนาะครับคุณพ่อเนาะ
คำนวณแล้วครับ
คำนวณไว้แล้วเป็นเลขจักตัวครับ
ทั้งหมดมี5ตัวแต่เป็นเลข2ตัว
แต่เป็นเลขสองตัวเอาเลขบนก่อนครับ
ครับ ล่างบนจะผมจะไม่ได้คำนวณบอกว่าล่างบน
มีสองตัว
ซื้อทั้งล่างทั้งบนเลย
มันจะมาเป็นเลขเลยทั้งล่างทั้งบนเลย
โอ้ครับครับครับ
มีห้าหางเนาะค่ะเนาะ
หาหาง
มัน ให้บอกตัวเลข
บอกเลยครับผม
เลขที่1คือ97
197
97
ครับผม
2ตัว เลขที่2 59ครับ
59
เลขตัวที่3 83เลขตัวที่4คือ 72ครับเลขตัวที่5คือ25ครับแค่นี้แหละ
83 72 25 ระหว่าง5ชุดนี้นี่คุณพ่อชอบตัวไหนที่สุด
ต้องแทงทั้งข้างล่างข้างบน
ครับ
แต่เป็นไอ้นี่จริงๆนะ97กับ25นะ
ชอบที่สุด
ตัวหลักชอบที่สุดตัวหลักเลย
ครับ 97กับ
97 กับ
ครับ
25
25นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะคุณพ่อตั้ง ถอดรหัสตัวเลขเอามาฝาก FC ครับงวดวันที่16ตุลาคมพศ2566ครับ
พ่อได้ทำมานานแล้ว
ลอง ไม่ได้ทำมานานแล้วเนาะ
ครับกำลังทำได้สัก 2-3 วันนี่แหละ
ครับผมอุ้ยถือว่าเป็น โชคใหญ่ครับ
ก็คิดว่าบ่าวแอมจะมาเที่ยวหาก็เลย
ครับผม
ลองทำดู
ครับเพราะว่าได้นัดกับคุณพ่อตั้งไว้แล้วต้องมาครับต้องมาให้ได้ครับ FC เนาะ ครับก็ได้เลขมาแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวทีมงานสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับคุณพ่อขอกระดาษเนาะครับเนาะครับผมขอกระดาษกับพ่อตั้งอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอเนาะครับ FC เนาะนี่ก็ขอให้มีโชคใหญ่ครับกับขอบพระคุณคุณพ่อตั้งหลายๆครับที่ให้แนวทางเด็ดๆ FC งวดนี้ครับขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อตั้งค่ะค่ะก็มาสรุปตัวเลขสูตรคำนวณของคุณพ่อตั้งเนาะค่ะ
ับครับผมครับผม ครับ
เลขสูตรคำนวณเลขเก่งเพิ่นค่ะ รอบนี้เพิ่นให้มาหาคุ้มค่ะ และเพิ่นก็กำลังปล่อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นหยุดโดนแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาค่ะ และรอบนี้คุณพ่อเพิ่นปล่อยให้หาคุ้มค่ะท่านผู้ชมก็สิมี97 97 59 59 72 72 25 25 83 83 งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ค่ะ ท่านผู้ชมก็ เลือกเอาเนาะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใด ก็เลือกเอาค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทาง ตัวเลขสูตรคำนวณ เลขเกงของคุณพ่อตั้งค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็เลือกเอามักตัวใดชอบตัวใดค่ะ แต่คุณพ่อ เพิ่นก็ได้บอกแล้วเนาะค่ะในคลิปว่า เพิ่นเน้นตัวใดค่ะ ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อตั้งเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ